สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง taladnatvintage นะครับ คลิปนี้พามาดู เครื่องซ่อมนะครับ เครื่องซ่อมก็เป็นซันซุยนะครับ ก็มีหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่ออำเภอ สมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ส่งมาให้ ตรวจซ่อมนะครับ ตรวจซ่อมก็ FM นะครับ FM มัน ไม่ชัดนะครับ muting ไม่ทำงานไฟสเตอริโอไม่ติดเนี่ยนะครับ ก็ระบบ FM Auto นะครับไม่ทำงานนะครับ โมโนทำงานได้นะครับ ก็ รุ่นนี้ผลิตปี 1975 นะครับ มันเป็น 4 Channel นะครับ ก็คือ Channel ละ 17 วัตต์นะครับ ก็ลองคูณดูนะครับ เขาหารกันแบบไหนไม่รู้นะครับ ก็ ใช้พร้อมกันได้ 4 ลำโพงนะครับ ก็ 4 Channel นั่นแหละครับ ก็ Channel ละ 17 วัตต์นะครับ ก็น้ำหนัก 14 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็ หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ 17 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ นี่หน้าตาเป็นงี้นะครับ เนี่ยนะครับ QRX-501 นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ก็หายากอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ตอนนี้ผมต่อ FM อยู่นะครับ
มงคลพระนครนะคะ ร่วมกับภาคีเครือข่ายเดินหน้าผลิตบัณฑิตพัน
ความสนใจ made for moment นะครับ เพราะว่าบางทีมันเก็บเอาไว้นานๆ
ก็วิทยุรับได้นะครับสัญญาณไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็
นะฮะ
ตอนนี้ฟังแบบโมโนนะครับ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดซื้อแบบปริมาณเยอะๆ เช่นซื้อแบบ500 กรัมซื้อ 1 กิโลกรัมอ่ะโอเค
จะเห็นว่าไฟสเตอริโอไม่ติดนะครับตัวนี้นะครับ
ราคาที่หารเฉลี่ยต่อ 1หน่วยเช่นหารเฉลี่ยต่อ 100 กรัม
ตัวนี้ปรับไปที่โมโนอยู่นะครับเดี๋ยวลองปรับไปที่สเตอริโอนะครับ FM Auto นี่นะครับเดี๋ยวลองปรับดูนะครับ
ราคาจะถูกกว่าแต่บางทีคุณผู้ชมปัญหาหนึ่งที่ คุณเจอก็คือว่า เวลาคุณซื้อถุงใหญ่มาเช่นคุณอยากทำอาหารอะไรที่บ้านกินสักทานเอง
จะเห็นว่าเงียบนะครับ เงียบเนี่ยนะครับ เงียบ เงียบสนิทเลยนะครับ ไม่รับไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือ ต้องปรับจูนใหม่นะครับ FM นะครับ มันไม่แรงพอนะครับ อันนี้นะครับ รับไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นโมโนรับได้ นะครับ
จำอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับหรือบางทีตื่นขึ้นมากลางดึก
อืม
ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าในการฟัง FM หรือว่าในการ ใช้ FM เนี่ยนะครับ ก็คือจะเห็นว่ามันรับได้นะครับ แบบนี้นะครับ
แรก อาจจะมีอาการ
รับชัดเจนเลยนะครับ แต่มันเสียนะครับ มันเสีย เพราะว่า ไฟสเตอริโอไม่ติดนะครับ muting ไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือเสียนะครับ ก็ บางคนบอกว่ามันรับได้อยู่นะครับ มันชัดนี่นะครับ
20 วัน30วัน เป็นยังไง
เมื่อวัน
มันชัดนะครับแต่สเตอริโอไม่ติดนะครับสเตอริโอนี่นะครับสเตอริโอไม่ติดนะครับ muting ไม่ทำงานนะครับอันนี้คือเสียนะครับ ทางช่างเขาตีเป็นเสียนะครับไม่ได้ว่าใช้ได้นะครับไม่งั้นก็ ต้องฟังแบบ mono ไปนะครับ ไม่แยกเสียงให้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกับ ด้านในหน่อยนะครับของรุ่นนี้นะครับมาดูด้านหลังนะครับก็ receiver ยุค 1975 นะครับก็เขาจะเน้นเทปนะครับมีช่องเทปเยอะแยะเลยนะครับนี่เทปมี 2 ชุดเลยนะครับ AUX มี 2 เหมือนกันนะครับนี่ AUX มี 2 นะครับ แล้วก็ เขาจะมี ซ็อกเก็ตแบบโบราณนะครับนี่ Input นะครับซ็อกเก็ต Input แบบโบราณ สำหรับสายอากาศนะครับมันก็ได้ 2 แบบนะครับแบบ 75 โอห์มสายกลมนะครับแล้วก็ 300 โอห์มสายแบนนะครับ2ขั้วนี้นะครับ แต่ว่า ต่อแบบ 2 ขั้วแบบนี้นะครับรับดีกว่านะครับรับได้ดีกว่า อันนี้คือช่อง Input ของมันนะครับ นี่ตรงนี้ต่อลำโพงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าลำโพงมี front คู่หน้านะครับ back คู่หลังนะครับนี่ ฟังพร้อมกันได้4 channel 4 ตัวเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับ4 channel receiver นะครับ ปรับไฟได้ทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะถอดดู ขยายนะครับนี่ขยายจานบิน เนี่ย อันนี้สามารถเปิดดูได้เลยนะครับว่า เบอร์เดิมไหมเปลี่ยนซ่อมมาอย่างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับครับตอนนี้ผมถอดมาแล้วก็จะเห็นว่าที่มันเดิมๆอยู่เนี่ยนะครับ2ตัวเนี่ยนะครับนี่2ตัวนี้นะครับเดิม ตัวนี้เดิมนะครับจะเห็นว่าตัวหนังสือก็แดงๆนะครับส่วนอันนี้นะครับเปลี่ยนใหม่มานะครับ3ตัวนะครับก็คือซ่อมมาแล้วแต่ ลักษณะเนี่ยซ่อมมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปีมาโวแล้วล่ะเพราะว่า มันเป็นสนิมนะครับเนี่ยฝาครอบมันเป็นสนิมเนี่ยนะครับเป็นสนิม หมดเลยนะครับ ก็คงเปลี่ยนมาพอสมควรนะครับอันนี้ มาดูเครื่องด้านในกันนะครับของ Sansui นะครับ QRX-501 นะครับก็ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับภายในนะครับ ก็จัดว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ภาคไดนะครับภาคไดนะครับขยายนะครับนี่2ชุดอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ภาควิทยุนะครับก็ จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้นะครับ หม้อแปลงนะครับอันนี้ นอกนั้นก็จะเป็นภาคปรีนะครับภาคปรี อันนี้นะครับ ก็เห็นกันแล้วนะครับภายในนะครับของรุ่นนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูภาควิทยุนะครับภาควิทยุ โอเคครับ ก็ตอนนี้ receiver นะครับ Sansui QRX นะครับ5001นะครับ ก็ หลวงพ่อนะครับจาก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ส่งมาซ่อมก็ผมดูแล้ว มีรอยซ่อมมา ค่อนข้างที่จะ ไม่ดีนะครับตัวนี้ ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้าก็ ดูเหมือน มีบางตัวนะครับที่เขา แผงวงจรอะไรพวกนี้นะครับเขาไม่ถอดมานะครับโดยการตัดขานะครับ นี่ครับ เขาตัดขาแล้วต่อบนนะครับประมาณนี้นะครับนี่อันนี้คือฝีมือช่างเก่านะครับไม่ได้ผมทำนะครับตัวนี้นะครับนี่ ก็ดูชัดๆเลยนะครับ ก็ ตัดขานะครับตัดขา แล้วก็ต่อข้างบนนะครับอันนี้ด้านบนที่มองเห็นนะครับ ส่วนด้านล่างเดี๋ยวผมให้ดูนะครับส่วนตอนนี้วิทยุเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อย ลองทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังสำหรับด้านหลังมันจะมีจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นหม้อแปลงนะครับผมไม่เข้าใจว่าเขาทำทำไมนะครับตัวนี้ก็คือเหมือนเจาะรูนะครับ ใช้อะไรเจาะหรือว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันทะลุเข้าไปข้างในซึ่ง มีโอกาสที่มันจะช็อตสูงนะครับซึ่งตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้นะครับผมก็ไม่ได้ไปยุ่งนะครับเพราะว่า มัน หม้อแปลงทั้งลูกเลยตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่แต่โอกาสที่ มันช็อตมันเป็นไปได้นะครับแล้วก็ไอ้พวกแผงพวกนี้เขาก็ถอดรอยมานะครับนี่ถอดรอยมาแล้วก็ไม่ได้ใส่กลับให้ดีนะครับ ก็หลายอย่างอยู่นะครับส่วนภาคขยายก็ รู้สึกจะมีการซ่อมมานะครับแต่ซ่อมไม่ดีนะครับแต่ว่าบางอย่างผมก็ มันก็ รื้อตามไม่ไหวแล้วนะครับหมายถึงว่าภาคขยาย มันมีชุดหน้าชุดหลังนะครับ ชุดหลังใช้ได้ปกตินะครับเสียงออกสองข้างชุดหน้าออกข้างเดียวนะครับ ซึ่ง ก็ ต้องไล่ตามอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ทางหลวงพ่อที่ส่งมาซ่อมก็ซ่อมเฉพาะ ภาควิทยุนะครับสเตอริโอไม่ติดนะครับเนี่ยนะครับก็ระบบวิทยุขยายมันยังดังนะครับ ก็มันมีคู่หน้าคู่หลังนะครับคู่หลังยังดีก็ ใช้คู่หลังไปนะครับใช้คู่หลังแทนไปยกเว้นว่าถ้ามี สอง channel ถ้าแบบนั้นก็โอเคเราต้องซ่อมขยายให้ตัวนี้ก็เท่ากับตัดคู่หน้าไปนะครับเพราะว่ามันดังข้างเดียว คู่หลังดังสองข้างปกติก็ใช้คู่หลังไปนะครับเพราะว่าคนเราคงจะไม่ได้ใช้ทั้งคู่หน้าคู่หลัง อันนี้ก็คือภาคขยายนะครับที่มันมีปัญหา หลักๆก็คือหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลงตัวนี้ผมดูฝาปิดแล้วนะครับฝาปิดไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีรอยบุบเลยนะครับถ้ากรณีถ้าทำจากขนส่งนะครับก็มันจะต้องมีรอยบุบอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้เกิดจากช่างคนก่อนนะครับนี่ผมก็เลยให้ดูไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมได้แจ้งทางเจ้าของเครื่องเป็นหลวงพ่อแล้วนะครับว่า มันเป็นอย่างนี้นะครับมันไม่ค่อยดีนะ ตัวนี้นะครับ ให้ดีคือต้องรื้อหม้อแปลงมาเปลี่ยนซึ่งมันเป็นงาน ใหญ่เลยงานช้างเลยนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เครื่องซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็ของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อจังหวัดกาฬสินธุ์ก็อย่างที่ผม ได้แจ้งไปนะครับก็ มันมีการซ่อมมาหลายมือแล้วนะครับ สำหรับเรื่องการซ่อมเนี่ยนะครับก็ มันขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องด้วยเหมือนกันนะครับซ่อมมาให้สมบูรณ์ได้มากเท่าไหนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่สภาพเครื่องเหมือนกันนะครับถ้าเครื่องสภาพดีโอกาสที่ซ่อมแล้วกลับมาให้สภาพ ดีมากๆนี่มีโอกาสสูงแต่ว่าถ้าเครื่องเก่าๆอะไรประมาณนี้นะครับสภาพ โดนยำโดนช่างมาหลายมือแล้วนะครับจะซ่อมให้ดีแบบเป๊ะๆเลยมันยากนะครับผมต้องขอแจ้งท่านผู้ชมให้รับทราบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ย คือ เขาทำมาเยอะเลยนะครับทำมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะทำให้ดีกลับคืนเหมือนแบบเป๊ะๆเลยไม่ได้ครับเพราะว่า ช่างเก่งแค่ไหนก็คงเอากลับมาไม่ได้เพราะพวกนี้เป็นวิทยุโบราณนะครับยิ่ง ช่างซ่อมเยอะแล้วยิ่งไม่มี แบบไม่เข้าใจในระบบมันด้วยนะครับเสียอย่างหนึ่งไปทำอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ไอตัวที่พอซ่อมไอตัวที่เสียได้ก็ต้องไปแก้ตัวที่ ภาคระบบที่ดีที่เขาไปทำไว้นะครับมันก็ไปกันใหญ่เลยนะครับทีนี้ มันก็ออกทะเลไปเลยนะครับทีนี้ว่าลูกค้าบางคนไม่เข้าใจว่า ซ่อมสภาพเครื่องเก่าๆแล้ว บางอย่างบางเครื่องมันก็ดีบางเครื่องก็ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องเลยนะครับอันนี้นะครับผมก็ อยากจะแจ้งให้ทราบก่อนทีนี้ท่านผู้ชมก็ต้องดูก่อนนะครับก่อนส่งซ่อมหรือ ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ต้องคำนวณดูว่าสภาพเครื่องเนี้ยถ้าเกิด ซ่อมมานะครับ ช่างเขาซ่อมมาได้สัก 80% 90% อะไรเนี่ยนะครับจะรับได้ไหมแต่ถ้าหวังจะซ่อมให้ได้ 100% เลยนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับลองมองมุมกลับกันรถยนต์นะครับ รถยนต์สภาพโทรมๆนะครับก็คือ เวลาเราซ่อมมาให้กลับมาแบบ 100% ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับเอาแค่ว่าให้มันพอใช้งานได้นะครับFM เสียทำให้ FM ดังอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า มันก็ คือ จุดด้อยมันก็ยังมีอยู่นะครับมันจะความไวในการรับอะไรมันก็ ลดลงเยอะอยู่นะครับถึงจะซ่อมแล้วนะครับเพราะว่าการซ่อมไม่ใช่ว่าการทำให้มันดีกลับมาได้ 100% ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเข้าใจผิดนะครับก็ มันจะต้องมี คุณภาพลดลงจากออกมาจากโรงงานเลยนะครับมันต้องลดลงมานะครับทีนี้ ลดมากลดน้อยนะครับตามที่ผมบอกไว้นะครับขึ้นอยู่สภาพเครื่องนะครับถ้าสภาพเครื่องเก่ามากก็ ไม่คุ้มนะครับที่จะซ่อมผมก็แจ้งนี้นะครับถ้าเครื่องสภาพที่ ดูแล้วยังดีอะไรประมาณนี้นะครับก็ คุ้มนะครับที่จะซ่อมทีนี้ก็ต้องเลือกช่างนะครับไม่จำเป็นต้อง ช่างที่ดังๆระดับประเทศอะไรพวกนี้นะครับก็ดูช่างที่เขาพอทำได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ ช่างไม่เก่งมีเยอะนะครับเพราะว่าช่างโบราณแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะมีช่างซ่อมทีวีซ่อม ทีวีจอแบนอะไรพวกซะส่วนใหญ่นะครับไอ้พวกนี้เขาซ่อมไม่เป็นนะครับอันนี้อย่าไปให้ซ่อมนะครับเขาซ่อมไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็อธิบายมายืดยาวนะครับว่าเอ๊ะทำไม ซ่อมบางครั้งเนี่ยนะครับ มันถึงดีบ้างไม่ดีบ้างดีมากดีน้อยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีหลายจุดนะครับผมก็แจ้งไปแล้วว่า มันมีจุดนู้นจุดนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ช่างซ่อมได้ก็ส่วนหนึ่งนะครับสภาพเครื่องก็เป็นตัวสำคัญนะครับเพราะว่าจะให้ไล่ทุกจุดทุกตัวอะไรเงี้ยนะครับโอ้มันก็ไม่คุ้มทั้งคน ส่งมาซ่อมแล้วก็ช่างซ่อมด้วยนะครับเพราะว่า คง น่าจะค่าซ่อมน่าจะบานแล้วก็ ทำมาก็อาจจะไม่ได้เป็นที่ถูกใจสักเท่าไหร่นะครับไม่คุ้มค่ากับ ค่าซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองฟังกันเลยนะครับตัวนี้ซ่อมแล้วนะครับสเตอริโอเห็นไหมครับนี่ตอนแรกก็คือสเตอริโอไม่ติด สเตอริโอไม่ติดตัวนี้ก็คือ muting นั่นเองนะครับก็ muting ตอนแรก muting ไม่ดังเลยนะครับหมายถึงว่า เปิดที่ระบบ muting กับสเตอริโอตัวนี้มันต่อด้วยกันนะครับฉะนั้นถ้าเราต่อไปที่ ไฟสเตอริโอนะครับ muting ก็ตามมาด้วยนะครับฉะนั้นเวลาเราเลื่อนเนี่ยนะครับเราก็ค่อยๆเลื่อนเลยนะครับค่อยๆเลื่อนเลยว่า เพราะว่าเราก็ดูเข็มสัญญาณนะครับตอนแรกเข็มสัญญาณไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้เข็มสัญญาณขึ้นแล้วเราก็ดู เลื่อนมาให้เข็มสัญญาณเนี่ยสูงที่สุดนะครับแล้วก็ มันถึงจะดังนะครับเราค่อยๆเลื่อนประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ
งานผู้สูงอายุในประเทศไทยกันบ้างนะคะ สถานการณ์ปัจจุบัน
สวมบทร้ายและวางกับดักรัก เพื่อกีดกันเธอออกจากน้องชาย
ไซต์มี Data อยู่บนโลกออนไลน์ครับ AI ก็ตัวนี้มา train หรือมันวิ่งเข้าไปหา
ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปัน
หรือว่าการพัฒนาที่ความพิการแบงค์นะครับ ครับเราจะมาดูเรื่องของหลักการที่สำคัญอื่นๆ รวมถึงแนวทาง
นี้นายจ้างก็จะสามารถยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะ ท่วมหรือเส้นทางที่จะมาแบบ
กลม จักรยานลูกราคา
เลยนะฮะ เพราะเชื่อว่าถ้าคนนี้ไป
หนึ่งสิ่งที่ถอดบทเรียนสุดๆเลยก็คือว่า เทคโนโลยีล้ำๆไม่ได้เป็น
ก็เรียกว่ากระแสรักชาติ
แผ่นนี้เลยค่ะวันนี้เลยค่ะ
วันนี้เชิญมาแล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เชิญมาแล้วเหรอฮะ
เรียบร้อยค่ะ
4 5 5 หลายๆคนว่า
หวังว่าคงไม่มีเหตุการณ์อะไร
ขอให้ไม่มี
ในซีเกมครั้งนี้นะฮะ
ไม่ถึงครับใช่ครับ คือจุดเนี้ยมัน
เกษตรแปรรูปที่ 5 และวันเสาร์ที่ 6
ที่ว่าเนี่ยมันวิการอาจารย์
มูล ทุกๆหน่วยงาน ใช้เนี่ยมาวิเคราะห์ใช้งานได้ทันท่วงที
I see the questions in your eyes.
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไหมคะ
ก็นั่น
ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าไฟสเตอริโอนะครับมันติดเฉพาะช่องที่ชัดที่สุดนะครับแล้วก็ สัญญาณแบบไม่มีรบกวนอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นบางช่องนะครับถ้า มันไม่ไวพอนะครับไม่สัญญาณไม่แรงพอ ระบบสเตอริโอมันจะไม่เปิดให้นะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ ที่เรา ควรเข้าใจนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับรีเวอร์นะครับ Sansui นะครับ QRX-5001 นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ